「いこのなんて一生た命貯めすぎた」「いことは見た」 คุณค้าเคค่ะบอกเลยว่าโอ้โหคนดูข้างล่างของนี้เต้นกันมันหยดเลยนะคะขอบคุณคุณค้าเคมากๆเลยนะคะ <S <S เอาละค่ะสำหรับโชว์ต่อไปนะคะเตรียมพร้อมรือยังคะ